สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ 12 ราศีค่ะเพื่อนๆ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ เราอ่านเชื่อมโยงกับดวงดาวของวันสิ้นเดือนนะคะ มาเริ่มกันที่จอมขมังเวทนะคะ คนเล่นของค่ะ เป็นหรือไม่เป็นไม่ว่ากันนะคะ มาเดินทางวางแผนชีวิตกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสนับสนุนกันอยู่นะคะ กายใจแข็งแรงค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ มิถุนธาตุลมค่ะ ภาพรวมค่ะ มิถุนนะคะ นะ ไปไหนอ่ะ ไปจากอดีต อดีตรัก ที่ฝังใจ ผูกพันไม่รู้ลืมนะคะ งานนี้ ก็ต้องยอมนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ นะ เข้ากันไม่ได้ค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะกับรักทางไกลรักออนไลน์นะคะ ชาวสองค่ะ อันนี้ไม่ใช่จอมขมังเวทนะคะ นะราชินีพระจันทร์เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรม อารมณ์หวั่นไหวและไหวหวั่นนะคะ นะ การเงินรายได้ จากงานสตรีนะงานขายเครื่องสำอางนะคะ งานเกี่ยวข้องกับสตรีนารีอุปถัมภ์ค่ะ นะมาทับลัคนานะคะ ก็ ความสุขความรุ่งเรืองจะมาเยือนนะล้มลุกคลุกคลานนะคะ ความสุขจะมาเยือนก็จะได้ลาภนะลาภนั้นก็ต้องผ่าน การ จบสิ่งเก่า ไปให้ห่างไกลเลยนะคะ นะ รู้คุณค่าของตนเอง นะ รู้คุณค่าของชีวิต คนที่ไม่รู้คุณค่าของเรา เราก็เดินไปให้ห่างค่ะ อย่าเก็บเอาไว้นะคะฝังไว้ในผืนดินเลยค่ะ เดินหน้าต่อไป นะไปดูแลบริหาร ธุรกิจโรงงานใหญ่โตนะได้บริหารเองเลยนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ งานออนไลน์งานทางไกลงานสื่อสารนี่ก็ ขายเครื่องสำอาง Delivery ได้เลยนะคะ ทำที่ Work from Home นี่แหละค่ะ บริหารการงานเองด้วย ใจรักนะคะ งานสินค้าเกี่ยวข้องกับผิวพรรณทำให้สวยให้งามนะคะก็ มีการเงินจาก ยินดีรับใช้บริการค่ะ นะจันโฉมตรูพุธนงเยาว์ก็ค้าขายได้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะก็มีคนทางไกลมาสนับสนุนตนเองก็ได้ลาภจากความแข็งขันขยัน งานหนักเหนื่อยอีกงานที่แบกหามมายาวนานก็ ลงตัวนะคะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะอ่อนน้อมถ่อมตน ได้ ห่างไกลนะจาก คนอื่นๆบ้างนะไม่ต้องไปส่องเขาเขาจะส่องเรา ก็เรื่องของเขานะคะนะ ความไม่ประมาทนะคะ ความประมาทคือหนทางแห่งความไม่แน่นอนของชีวิตไม่ประมาทต่อไปค่ะดูแล รับผิดชอบงานหนักแบกหามของตนเองมีการเงินใช้มาไม่ขาดมือนะคะ คนไม่รู้คุณค่าของเรานั้นไปดูสิ เขาคือใครนะ เราก็อย่าไปให้ค่าเขาสิเนาะ ดูสิคะ เขาใช่จอมขมังเวทไหม เราหรือก็นิ่มนวลนะ ผู้ จิตใจ อ่อนโยนนะคะผูกพัน กับความรักทางไกลที่ผิดหวังค่ะ เริ่มต้นใหม่แล้วค่ะนะ มีบุญเก่าอยู่มีผู้มาแลกเปลี่ยนอุปถัมภ์ส่งเสริมให้มีธุรกิจโรงงานใหญ่โตโชคดีจากความขยันค่ะ ไปดูซิใช่จอมขมังเวทไหม คนที่มาทำให้เรา ผิดหวังจริงด้วยเนี่ยจอมขมังเวทนะเนี่ยระวังนะ โอมจะเป่าคาถามหาระรวย นะเขามีคาถาค่ะ เป็นคนอยู่ในมุมเงียบวังเวงวิเวกวิเวโหค่ะอย่าเข้าไปใกล้ค่ะนะ คนขึ้นคานอยู่ค่ะ คนเชื่อมั่นในตน สูงนะคะมีโลกส่วนตัวสูงนะคนนี้เขาเป็นโลก อยู่ในโลกจินตนาการนะมีความสุข อยู่ในโลกมโนนะคะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะนะ ความไม่ประมาทของชีวิตนะก็คืออย่าไปยุ่งวุ่นวายกับ ใครทั้งนั้นก็มีความสุขนะอันนี้เขามีของนะคะคนเล่นของ จอมขมังเวทค่ะ นะ ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามงานนี้กัดไม่ปล่อยเลยค่ะมีความสุขกับงานนี้ที่ทำมายาวนานนะรวยแล้วเป็นเศรษฐีค่ะ นะ ใครที่เข้ามาใกล้เขานี่ก็ จะตกหลุมมายาภาพลวงตาที่เขามีนะคะ นะ กรรมะและมืออาชีพนะคะ กรรมะอาชีพปัจจุบันกรรมนะก็เป็น หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองของชาวมิถุนเองเลย นะเป็นคนไกลค่ะ เป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะคะเป็นผู้ แตกฉานในการงานเลยนะคะเป็นผู้ มีวัยมากกว่านะคะ นะเขานี้ก็ เป็นผู้มีโลกส่วนตัวสูง นะขยันหารักก็ได้ทำงานที่รัก นะขยันหารักก็ได้พบรัก ที่ นะ ไม่เปิดเผยนะไม่ชัดเจนนะถ้าอยากจะปรารถนาอยู่กันจนแก่จนเฒ่านั้นนะก็ ต้องให้เขา เป็นผู้บริหารจัดการนะคะ มีความสุขค่ะทางนี้ เป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะอยู่ในโลกเงียบของตนเองมีจินตนาการ นะ กินดื่มสังสรรค์หรรษา อยู่ใน โลกของมายาภาพลวงตานะ สร้างภาพอันนี้ไปส่องเขา ไปเห็นเขา ทรงคาถามหาระรวยหลงเลยนะก็เป็นมืออาชีพค่ะ การเงินเขานี่ก็ได้มาจาก นารีนะ สตรีอุปถัมภ์นะมีความสุขนะคะ รวยแล้วค่ะ มีพลังในการหาการเงิน จาก ในสถานที่ไกลโพ้นนะสถานที่ผู้คนหลั่งไหลมาชุมนุมคนแปลกหน้าแปลกถิ่นมานะคะ ถ้า ไม่ใช่ คนที่มี ความเข้มแข็งทางจิตใจเพียงพอไม่ควรไปสถานที่แห่งนี้นะคะ สถานที่นี้ เป็นสถานที่แหล่งอโคจรนะคะไม่ควรไปหา ไม่ควรไปเยือน ไม่ควรไป เยี่ยมเยือนถิ่นนี้นะคะอยู่ให้ห่างค่ะ เป็นบุคคลที่ เก็บตัวนะคะ กินดื่มสังสรรค์หรรษา จอมขมังเวทตัวจริงค่ะ คนเล่นของ ยิ่ง วันพระจันทร์เต็มดวงนะฟูลมูนปาร์ตี้นะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆ บดบังนะคะ เจ้าที่เจ้าทางแรงค่ะ อย่าหวั่นไหวและไหวหวั่นนะกับคนแปลกหน้าแปลกถิ่นนะคะ คนไม่รู้จักที่มาที่ไปค่ะ คำแนะนำนะคะ ถ้าเป็นบุตรหลานบริวารอยู่นะก็ศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนำมาต่อยอดการเงินนะคะการเงินรายได้นี้สมดุลลงตัวแล้วนะคะ ก็ได้พบกับสายเปย์อุปถัมภ์ นั่นแหละนี่นะ อย่านะคะ นะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบค่ะ อย่ามัวเมาลุ่มหลงนะคะนะเนี่ยลาภผล ลาภที่ ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนี่ลาภไม่ดีนะคะ อย่าเข้าไปใกล้เขา ระวัง นะคนเล่นของนะคะ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ อันนี้ก็ เริ่มต้นใหม่นะคะต้องพอใจค่ะ ระวังจะ เจอ คาถามหาระรวยนะ ส่งมากับสายลมเลยนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้แก้วแหวนเงินทองรู้คุณค่าของตนเองนะคะใครไม่รู้คุณค่าของเราเรารู้คุณค่าของตนเองก็เหมือนได้ลาภลอยถูกหวยนะคะได้แต่งงานนะคะก็รวยนะคะเป็นเศรษฐี คุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซเลยนะคะ การงานดีการศึกษาดีก็มีเงินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ จะส่องเขาก็ส่องต่อไปนะคะ ส่องเท่านั้นนะคะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะคะเข้าหาคุณพระศรีรัตนตรัยเข้าไว้นะคะ พอใจในสิ่งที่มีอสุรินราหูพยามารที่ผู้เรียงเดชนี่ก็คือการแต่งงานนะคะ ปรารถนา ความรัก ที่จะมา มันเยอะไปหน่อยนะ มีพลัง กับ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามโดยไม่เปิดเผยนะกดข่มเอาไว้ค่ะนะมันเล็งไปมันตรีโกณไปที่ลัคนาชาวมิถุนนะคะ นะลาภ ไม่ดีค่ะนะเนี่ย โอมจะเป่าคาถามหาระรวยนะคะมีสติเข้าไว้ค่ะอย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนั้น นะมันเป็นการตกเป็นเหยื่อ ของคนที่ ปรารถนา ผลประโยชน์การเงินนะคะ ได้แล้วปล่อยไม่ให้หลุดมือเลย โชคดียังมีบุญเก่านะคะ Compassion กลมเกลียวปรองดองนะคะเมตตาสงสารเริ่มที่ตนเองก่อนค่ะ ก่อนที่จะเมตตาสงสารคนอื่นล้นออกมาก่อนนะคะ เมตตาสงสารตนเองก่อนนะคะ อย่าให้กิเลส ครอบงำนะ เยียวยารักษากายใจตนเองแล้วไม่มีใครกินยาแทนเรานะคะ โรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายธารค่ะ เยียวยาตนเองแล้วก็เยียวยาผู้คนต่อไปค่ะ อย่าตกเป็นทาส ของอารมณ์ความอยากนะคะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ด้วย จิตใจที่เข้มแข็งนะคะ Protection ขอบคุณนะอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะอันนี้หมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจด้วยนะคะ เพื่อที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ protection นะอ้อนวอน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากคนแปลกหน้าคนแปลกถิ่นคนไม่รู้จักคนแปลกปลอม มา ประสงค์ร้าย อะไรใดๆที่จะประสงค์ร้าย ที่ยังประสงค์ร้ายนะยังไม่เท่าเรา ทำร้ายตนเองนะ อดทน ข่มกั้นไว้นะคะอย่าตกเป็นเหยื่อของ ความอยากนะคะโลภมากลาภหายนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอจอมขมังเวทอะ เขาอยู่มุมไหนของโลกยังไม่รู้เลยแต่มากับสายลมค่ะ มากับความฝันซะด้วยสิ